ก็ไม่ได้ ซึ่งผมก็แน่ใจว่า ผมต้องไปตัดผม ขวา ผมก็แน่ใจว่า จะต้องไปบ้านไหน เมื่อผม มาหลงทางอยู่ในนี้ แต่ว่าเรา ออกจากที่นี่กันดีกว่า หลังจาก ที่เราออกไปข้างนอก เราก็ ไปหาบ้านใหม่ที่จะเจอเพื่อนอีกคนนึง ชื่อบ๊อบบี้ บ้านของแคทมีบ๊อบบี้อยู่ข้างในนี้เพราะฉะนั้น ระวังตัวให้ดี แต่บ๊อบบี้อาจจะกัดเรามั้ง โอ้โห ไม่มีใครมารับเลี้ยงผมมาที่บ้านเลย ทำไงดี เห็นไหมพวกมนุษย์ทำไม่ถูกกันบางอย่างไม่รับแมวไปเลี้ยงในบ้าน เห็นไหม มันเป็นความทรงจำที่ไม่ชอบของแมวเลย อ่ะ เข้าไปทางหน้าต่างดู อ่ะ ชีวิตแมวอย่างเรานั้น ก็ได้พบเพื่อนใหม่ชื่อบ๊อบบี้แต่บ๊อบบี้แต่ก่อนเป็นหมาอ้วนแต่ชอบแกล้งแมวที่ชื่อแคทกับแมวที่ชื่อ คือ คือแคทโฟครับเพราะ แคทโฟ เป็นแมวสี่ตัวแต่ว่าแมวตัวนี้เป็นแมวดำที่เป็นเพื่อนแมวขาว เพราะฉะนั้น มัน เจอแม่ แม่ที่เป็นแมวขาวแต่แมวดำเป็นพ่อแมวแต่แมวลายเสือสีน้ำตาลเป็นลูกแมวของแมวดำกับแมวขาว เพราะฉะนั้นมันเป็นพ่อแม่เป็นครอบครัวแมว แต่ว่าเพราะฉะนั้น จะต้อง ทำ อะไรบางสิ่งบางอย่าง เฮ้บ๊อบบี้เป็นไงมั่งอ้วนไหม รู้สึกดีหรือเปล่าหิวไหม อ้าว หิวจริงด้วยหรือว่าเอา แก้วอันนี้มากิน ใช่ไหม เอามันไม่ได้กิน มันบาดตัว โอเค R U N run เฮ้ย หมา เจ้าคง เอ๊ะเจ้าหมาโหดจัง เฮ้ย ต้องแอบในกล่องสิแอบแอบ ฮะ อะ ต่อยไป แค่นี้แหละเข้าได้ ในกล่องเอ้ย เข้าไม่ได้แน่นอน เห็นไหมมันไม่รอด เข้ากล่องไม่ได้แล้ว หากล่องอื่นไปดีกว่า ฮะ